You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญเลยครับ
ครับ ก็เริ่มกันที่ IRPC ก่อนละกันนะครับ ผมยัง maintain neutral rating นะครับ target price 3บาท55 สตางค์เหมือนเดิมนะครับ โดยเรามีการประมาณการงบไตรมาส1นะครับ อยู่ที่ 1.46 พันล้านบาทนะครับ ลดลง 74% year on year แล้วก็ 33% Q on Q นะครับ งบเนี่ยที่คาดว่าจะลงทั้ง year on year และ Q on Q เนี่ยมาจากสายธุรกิจนะครับที่มันมีแนวโน้มปรับตัวลดลง ไม่ว่าจะเป็นค่าการกลั่นนะครับ petrochemical แล้วก็ lube base นะครับ โดยในส่วนของ ตัวค่าการกลั่นเนี่ยถึงแม้โรงกลั่นอื่นเนี่ยตัว earning ตัว GRM เขาจะดีขึ้นหมด แต่ว่าโรงกลั่น IRPC เนี่ยจะถูกกระทบโดยในส่วนของ fuel own use นะครับที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะ เพราะว่า โรงกลั่นเนี่ยใช้เชื้อเพลิงประมาณ 7% ของ ตัวราคาน้ำมันนะครับหรือถ้าเทียบก็คือราคาน้ำมันอยู่ประมาณ100เหรียญเนี่ยก็คือโดนในเรื่องของ fuel own use ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยประมาณ ไปประมาณสักประมาณ7เหรียญ นะครับโดยในส่วนของ petrochemical เนี่ยก็ลดลงตาม spread ของ petrochem ในช่วงไตรมาสแรก แล้วก็ lube base ก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ core profit นะครับหรือว่า GIM core profit เนี่ยก็ได้turn เป็น negative ครั้งแรกในรอบ 4 ไตรมาสนะครับ เนื่องจาก GIM เนี่ยมีการปรับตัวลดลงเนี่ยประมาณ 42% year on year แล้วก็ 27% Q on Q มาอยู่ในระดับที่ ต่ำกว่าจุดคุ้มทุนนะครับ ก็คือ 8 เหรียญต่อบาร์เรล เมื่อเทียบกับจุดคุ้มทุนเขาที่อยู่ประมาณ 10 เหรียญต่อบาร์เรลขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย core profit เนี่ยก็เลย turn เป็น negative เป็นครั้งแรกนะครับในรอบ 4 ไตรมาส ถึงแม้ว่า ในส่วนของ refinery operation เนี่ยจะสามารถ run เพิ่มขึ้นได้นะครับ 5% year on year แต่ลดลง 2% Q on Q มาอยู่ที่ 195 KBD ในไตรมาสนี้เนี่ยมี non recurring 2 ตัวนะครับก็คือ oil inventory gain นะครับประมาณ 5,800 ล้านนะครับแล้วก็ oil hedging loss เนี่ยประมาณ 2,900 ล้าน ซึ่ง IRPC เนี่ยเขาไอตัว oil hedging loss เนี่ยเข้าไปรวมอยู่ใน net oil inventory gain ก็เลยทำให้ inventory gain ที่ IRPC จะ report ออกมาเนี่ยจะเหลือแค่ 2,900 ล้าน นะครับโดยภาพตรงนี้เนี่ยตัว net profit เนี่ยหลักๆ แล้วก็เลยมาจาก oil inventory gain ที่เหลือเท่านั้นเองนะครับในขณะที่ core profit เนี่ยติดลบไปแล้ว โดยในส่วนของ Outlook นะครับในไตรมาส 2 เนี่ยเราเชื่อว่า GRM เนี่ยจะฟื้นตัวขึ้นนะครับเป็น 10-11 เหรียญต่อบาร์เรลแต่ก็ยังหมิ่นเหม่กับตัว Unit Production Cost ที่อยู่ประมาณสัก 10 เหรียญกว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Core Earning เนี่ยนะครับน่าจะเป็นบวกอ่อนๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไอตัว oil inventory gain เนี่ยจะไม่มีแล้วแล้วเผลอๆเนี่ยจะเป็น inventory loss ด้วยนะครับเพราะว่านอกจากราคาน้ำมันที่ลดลงในช่วงนี้แล้วเนี่ยยังมีในเรื่องประเด็นของ oil hedging loss ที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะว่า spread ไอตัวดีเซลเนี่ยจากเดิมที่มันปิดไตรมาส1ไปเนี่ยอยู่แถวๆประมาณ20ปลายๆเนี่ยตอนนี้มันขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวที่ mark to market ไว้เนี่ยไม่พอนะครับจะต้องมีการ mark เพิ่มเนี่ยในไตรมาส2ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของงบไตรมาส2เนี่ยอาจจะเป็นบวกเล็กน้อยหรืออาจจะ turn เป็นติดลบเลยก็ได้นะครับเพราะ ด้วยภาพตรงนี้เนี่ย risk to earning forecast ของเราทั้งปีเนี่ย ในปี 2022 เนี่ยที่อยู่ประมาณสัก 7,000 ล้านเนี่ย risk เป็น downside risk นะครับ ด้วย target price ปัจจุบันที่ 3.55 เนี่ยอิงอยู่บน 0.8 เท่า price per book หรือลบ1 SD เนี่ยนะครับพอ earning เนี่ย มันเป็น downside risk เนี่ยเราเชื่อว่า flow ของ earning cut เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นหลังจากงบไตรมาส1ออกก็เลยยัง maintain neutral rating นะครับสำหรับ IRPC ครับ
โอเคครับ ได้ต่อครับมาต่อกันที่ weekly spread ปิโตเลยครับพี่ปุ๊
ครับสำหรับ petrochemical นะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีใครได้ประโยชน์เลยนะครับเพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยมัน bounce ขึ้นไปนะครับจากประเด็นในเรื่องของลิเบียแล้วก็ความตึงเครียดในเรื่องในส่วนของรัสเซียและยูเครนทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยประมาณ 2-6% นะครับแต่ในสัปดาห์นี้เนี่ยเราเชื่อว่า spread petrochem เนี่ยจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นนะครับในช่วงสั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย fundamental ของ market จะยังคงอ่อนแอนะครับอันนี้เป็นผลมาจากราคาน้ำมันเนี่ยที่เพิ่มปรับตัวลดลง ที่เพิ่มปรับตัวลดลงในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาและยังมีแนวโน้มปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็เป็นความกังวลในส่วนของการล็อกดาวน์อีกรอบหนึ่งของเมืองจีนนะครับเพราะว่าเชื้อเนี่ยได้โควิดเนี่ยได้ลามไป สู่เมืองหลวงนะครับก็คือปักกิ่งนะครับนอกจากนี้เนี่ยตัวแทนของอิหร่านเองเนี่ยก็ออกมาพูดนะครับว่าจะมีการกลับมาเจรจากันกับ US ในประเด็นในส่วนของ nuclear deal นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สร้างความกังวลให้กับตลาดว่า ตัว supply น้ำมันเนี่ยนะครับซึ่งเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่จะเป็น turning point ของราคาน้ำมันเนี่ย มันกลับขึ้นมานะครับก็เลยทำให้เกิดความกังวลเกิดขึ้นนะครับ quarter to date ราคาน้ำมันดิบดูไบเนี่ยยังเพิ่มขึ้น 7% Q on Q นับท่าเพิ่มขึ้น 5% Q on Q แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันลงต่อเนื่อง เนี่ยตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้ทิศในแง่ของราคาน้ำมันมันเปลี่ยนทิศได้ในเชิง quarter นะครับ โดยในประเด็นของ olefin เนี่ยถึงแม้ว่าในช่วงสั้นเนี่ย spread ปรับตัวลดลง แต่ว่าเชื่อว่าจะดีขึ้นในสัปดาห์นี้ แต่ Fundamental เนี่ยยังคงอ่อนแอนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงของ off season นะครับ แล้วก็โควิดล็อกดาวน์ในเมืองจีนเนี่ยน่าจะทำให้ downstream เนี่ย demand เนี่ยหายไปนะครับ quarter to date เนี่ย HDPE และ PP spread เนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณ 20%นะครับในขณะที่ aromatic เนี่ยน่าจะดีกว่า olefin หน่อย เพราะว่ามีเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่โรงงาน aromatic เนี่ยคิวลูนะครับในเมืองจีนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้ supply ของ aromatic เนี่ยหายไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PX นะครับ spread น่าจะดีขึ้นนะครับตามราคาน้ำมันดิบที่ลดลง ในขณะที่ PET PTA เนี่ยน่าจะดีขึ้นในช่วงสั้นนะครับ quarter to date เนี่ย PX เพิ่มขึ้น 28% PET เนี่ยเพิ่มขึ้น 13%เพราะฉะนั้นเนี่ยในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เลยถือว่าไม่มีใครได้ประโยชน์นะครับ IRPC PTTGC ได้ผลกระทบจาก Olefin spread ที่ลดลง Top ก็ PX spread ที่ลดลง IVL ก็ integrated spread นะครับ PET PTA เนี่ยโดยรวมก็ยังลดลง โดยในสัปดาห์หน้า spread เพิ่มขึ้นได้บ้าง แต่ว่า Fundamental ยังคงอ่อนแอนะครับ เชื่อว่า Olefin จะยังอ่อนแอกว่า Aromatic นะครับในช่วงสั้นครับ
ครับพี่ปุ๊ครับลงมาแตะเรื่องของตัวน้ำมันนิดนึงครับพี่ปุ๊คือต้องบอกว่าอย่างที่พี่ปุ๊เคยแชร์กับคุณไปนะว่าตอนนี้ปัจจัยลบของตัวน้ำมันเนี่ยมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับแล้วก็อย่างราคาน้ำมันดิบเนี่ยนะครับตอนนี้ก็เริ่มอ่อนตัวลงมาอย่าง2วันนี้ก็พักฐานมาประมาณ6ถึง
ครับ
7%แล้วนะครับสมมุติเรานับเป็นตัวเบรนท์ละกันนะสมมุติเบรนท์ตอนนี้มันอยู่บริเวณประมาณ102เหรียญบวกลบเนี่ยนะครับพี่ปูคิดว่าถ้ามันเป็นทรงแบบนี้แล้วถ้าตลาดในช่วงของ end of ไตรมาส2อย่างเงี้ยครับมันคือทรงแบบนี้ก็คือ quarter on quarter นี่คือกลุ่มพลังงานน่าจะ drop แล้วใช่ไหมครับพี่สมมติเราคิดว่า เบรนท์นี่มันจาก sideway down จากขึ้นมาเป็น sideway to sideway down แบบนี้ครับไอเดือนพฤษภาและมิถุนาภาพมันจะเป็นยังไงครับพี่
คือในแง่ของระดับราคาน้ำมันนะครับ ในเชิงของค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับน่าจะใกล้เคียงเดิม
อ่า โอเค
นะครับในส่วนของ Q on Q นะครับถ้าราคาน้ำมันไม่ลงไปไม่มากกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงของงบเนี่ยนะครับของพวก upstream เนี่ยน่าจะดีขึ้นเพราะว่า oil hedging loss เนี่ยลดลง นะครับแต่ในเชิงของพวกโรงกลั่นเนี่ยนะครับ inventory gain ก็จะหายไป นะครับในขณะที่ oil hedging loss เนี่ยจะเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเน้นในตัวที่ มีไม่ได้เข้าไปทำ hedging มากนักก็คือกลุ่มปตทเนี่ยทำ hedging หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่ไม่ทำ hedging เนี่ยจะเป็นSPRC นะครับกับ ESSO นะครับที่จะไม่ทำ hedging ไม่ทำ hedging เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย จะได้ benefit จากค่าการกลั่นที่ยังเพิ่มขึ้นนะครับแล้วด้วยภาพตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีเงินเนี่ยที่ถูกtake profit ออกมาเนี่ยนะครับอาจจะเข้าไปเก็งกำไรในกลุ่มที่เป็น anti commodity ต่างๆ ก็คือพวก retail oil operator นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ซึ่งตอนนี้มันคือหุ้นเนี่ยมันกองอยู่ข้างล่าง ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นในลักษณะของค่อยๆทยอยซื้อไป เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยถึงแม้ปรับลงมาเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับสัก100เหรียญต่อบาร์เรลก็ยังถือว่าอยู่ในระดับสูง นะครับยังไม่ได้ต่ำมากนะครับในขณะที่ ตัว outlook เนี่ยนะครับก็รอจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คืออิหร่านนะครับเพราะว่าในส่วนของ demand เนี่ยก็เริ่มมีการ cut ลงเป็น flow ของการ cut demand ลงนะครับมาตั้งแต่ราคาน้ำมันดิบสูงๆแล้วก็มีการรบกันระหว่างยูเครนกับรัสเซียนะครับแล้วตอนนี้มีประเด็นในเรื่องของจีนเข้ามาอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็ค่อนข้างเป็น flow ของการ cut นะครับเพียงแต่ supply ที่มันตึงตัวเนี่ยอยู่เนี่ยตอนนี้ก็ทาง US ก็พยายามจะแก้โดยการปล่อย strategic reserve ปล่อยให้ shale oil เนี่ยเริ่มมาเช่าใช้ที่ดิน federal land ในการขุดนะครับแต่พวกนี้ต้องใช้เวลาก็ และยังไม่เพียงพอที่จะมา offset supply ของรัสเซียที่หายไป ยังต้องรอจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายก็คืออิหร่าน ซึ่งเมื่อคืนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่เป็นจุดที่จะเริ่มกลับมาคุยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงต้องกลับมาโฟกัสในเรื่องนี้ต่อไปนะครับ
โอเคได้เลยครับพี่ปุ๊วันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ๊มากครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคครับมาเริ่ม preview กลุ่มการเงินกันสวัสดีครับน็อต
สวัสดีครับพี่บอมแล้วก็สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ
เชิญเลยครับ
ก็วันนี้มี preview นะครับก็ ขอเริ่มที่ไมโครแล้วกันนะครับก็สำหรับไมโครเนี่ยเราประเมินกำไรไตรมาส 1ที่48ล้านนะครับตรงนี้ลดลง 7% year on year นะครับจากค่าใช้จ่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยตัว OPEX
สักครู่นะครับ เหมือนน็อตจะหลุดไป โอเคมาใหม่ละ
เมื่อกี้ผมหลุดไปป่ะครับ
ใช่ครับโอเคเอาใหม่เลยครับ
โอเคงั้นเอาใหม่นะครับก็จริงๆวันนี้มี preview 2บริษัทนะครับเป็นไมโครกับราชธานีลีสซิ่งนะครับสำหรับไมโครเนี่ยเราประเมินกำไรไตรมาส 1ที่48ล้านนะครับลดลง 7% year on year จากตัวค่าใช้จ่ายต่างๆที่สูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัวดอกเบี้ยจ่าย OPEX แล้วก็ provision ที่สูงขึ้นแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเพิ่มขึ้น 3.6% Q on Q หลักๆมาจาก top line ที่มาจากตาม loan growth ที่โตดี นะครับกำไรไตรมาส 1เนี่ยถ้าเราทำถูกก็จะคิดเป็นเกือบๆ 20% ของประมาณการกำไรทั้งปีของเรานะครับ ในเชิงของ operation เนี่ยเรามองว่าในแง่ของ PPOP น่าจะจบที่ 125 ล้านนะครับตรงนี้เพิ่มขึ้น 42% year on year แล้วก็ 13% quarter on quarter ตรงนี้หลักๆมาจากตัว truck demand ที่ค่อนข้างดี นะครับเราเห็นในแง่ของจำนวนรถบรรทุกเนี่ยที่ไปโอนที่ขนส่งที่เป็นมือสองนะครับที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงเกิน 9,000 หน่วย 9,000 คัน นะครับก็ถ้าเทียบกับในไตรมาส 4 ที่ 9,200 เนี่ยก็คืออยู่ในระดับใกล้เคียงกันเลย แล้วก็บริษัทเนี่ยมีเปิดสาขา 2 สาขาด้วยที่สุโขทัยกับระยองนะครับก็ตรงนี้มาช่วยดันยอดให้ทางไมโครเนี่ยเขาสามารถปล่อยสินเชื่อใหม่ในไตรมาส 1 ที่ประมาณได้ประมาณ 600นะครับก็ใกล้ๆกับไตรมาส 4 เลย นะครับเราก็เลยมันก็เลยทำให้ในแง่ของตัวความคาดหวังของตัว gross loan เนี่ยเรามองว่าน่าจะโตประมาณ 42% year on year แล้วก็ 6% quarter on quarter นะครับตรงนี้ก็จะมาช่วย boost ในแง่ของตัวรายได้ดอกเบี้ยแล้วก็ตัว fee income เพิ่มขึ้นมานะครับ ในแง่ของ asset quality เนี่ยจริงๆก็ไมโครเขาทำมือสองนะครับก็ ลูกหนี้ในพอร์ตก็ค่อนข้างอาจจะมีความเสี่ยงอยู่หน่อยๆก็เลยทำให้ในแง่ของตัว asset quality เนี่ยอาจจะ weak ลงมาบ้างนะครับเรามองในแง่ของ NPL เนี่ยน่าจะมีอยู่ในเทรนด์ขาขึ้นขึ้นมาเป็น 3.6 นะครับจากประมาณเกือบๆ 3.5 ในไตรมาส 4 แต่อย่างไรก็ดีตรงนี้ก็ยังถือว่าต่ำกว่า target ของบริษัทนะครับที่ 4% อยู่พอสมควรก็ยังถือว่าค่อนข้างคุมได้ นะครับ ในแง่ของสำรองเนี่ยเราก็คิดว่าเขาน่าจะตั้งสูงขึ้นเพื่อ cope กับสถานการณ์ต่างๆในไตรมาส 1นะครับคิดว่า Credit Cost เนี่ยน่าจะขึ้นมาทั้งในเชิง Year on Year และ Q on Q มาอยู่ที่ประมาณ 4% นะครับ อัปเดตเพิ่มเติมในไตรมาส 2เนี่ยก็บริษัทนอกจาก2สาขาที่เพิ่งเปิดไปเมื่อไตรมาส 1ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีเปิดสาขาที่กรุงเทพแล้วนะครับเป็นสาขาที่3ในปีนี้ นะครับเปิดไปเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาซึ่งสาขานี้เองเนี่ยก็จะใช้เป็นสาขาที่ร่วมกันระหว่างทางไมโครกับ Micro Plus Leasing นะครับซึ่งก็เป็นบริษัท JV แหละที่เขาจัดตั้งขึ้นมาเพื่อทำตัวเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่ นะครับก็ทุกอย่างยัง on plan นะครับเปิดสาขาได้ตามไทม์ไลน์ที่วางไว้แล้วก็คิดว่าน่าจะเริ่มปล่อยสินเชื่อที่เป็นเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์ได้ในช่วงไตรมาส 3นะครับสำหรับไมโครเนี่ยเราก็ยัง maintain ตัว outperform rating นะครับ target price ให้ไว้เท่าเดิมที่ 11.20 บาท ครับ
โอเคได้ครับไปตัวถัดไปครับ
อีกตัวหนึ่งเป็น ราชธานี Leasing นะครับก็เราประเมินกำไรไตรมาส 1ที่456ล้านนะครับตรงนี้เพิ่มขึ้น 7% year on year จากตัว PPOP ที่โตขึ้นตาม loan growth ที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่า flat Q on Q จากสำรองที่คาดว่าน่าจะตั้งสูงอยู่ นะครับกำไรไตรมาส 1คิดเป็น 24% ของประมาณการกำไรทั้งปีของเรานะครับในแง่ของ operation ของบริษัทเนี่ยเรามองว่า PPOP น่าจะอยู่ที่915ล้านนะครับเพิ่มขึ้นประมาณเกือบๆ 3% year on year แล้วก็ 1% quarter on quarter ก็หลักๆมาจากรายได้ที่เพิ่มขึ้นตาม loan growth แหละครับที่โตขึ้นมา ก็อย่างที่กันพูดไปช่วงแรกว่ายอดรถบรรทุกต่างๆเนี่ยมีทิศทางที่ค่อนข้างดีก็มาสะท้อนผ่านในตัว operation ของบริษัท นะครับก็เราคิดว่า loan growth เนี่ยน่าจะโตได้เกือบๆ 5% year on year แล้วก็ 2.5% quarter on quarter นะครับเขาปล่อยสินเชื่อใหม่ในไตรมาส 1เนี่ย 1,150 ล้านที่เป็นเป้าของเขาเนี่ยก็ไกด์มาว่าทำได้นะครับซึ่งตัวเลขนี้มันสูงกว่า สิ่งที่เขาทำได้ทั้งในเชิง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับไตรมาส 4 ปีที่แล้วเนี่ยปล่อยได้ประมาณ 2,000 ไตรมาส 1 ปีที่แล้วปล่อยได้ประมาณ 1,800 ก็คือ so far โค้งแรกของปี 2022 เนี่ยปล่อยได้ดีกว่า นะครับตรงนี้แม้ว่าเราจะคาดว่ามันก็เยอะพอที่จะ offset ในแง่ของ OPEX ที่เพิ่มขึ้นทั้งในเชิง year on year และ Q on Q เพราะว่าเขายึดรถค่อนข้าง aggressive ในไตรมาสนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ ในแง่ของ asset quality เนี่ยเรามองว่า NPL เนี่ยเขายังน่าจะสามารถควบคุมได้ค่อนข้างดีนะครับเรามอง NPL flat จากไตรมาส 4 ที่ 3.77 นะครับก็มาจากตัว credit policy ที่จะดูว่า strict ขึ้นนะครับเพราะว่าเขาก็ปล่อยไปเน้นเป็น fleet loan มากขึ้นแล้วก็เป็นตัวรถยนต์ที่เป็นรถยนต์หรูมากขึ้นนะครับซึ่งมีความเสี่ยงต่ำกว่า นะครับแล้วก็ลูกหนี้บางคนเนี่ยตอนพอธานีเนี่ยเลือกที่จะไม่ช่วยเหลือและแบบยึดรถทันทีเนี่ยเขาก็มีลูกหนี้บางรายนะครับที่มาปิดค่างวดที่ค้างเอาไว้ นะครับมันก็เลยทำให้ในแง่ของ NPL ตรงนี้ก็ restage กลับขึ้นไปเป็น stage 1นะครับ แต่อย่างไรก็ดีเราก็คิดว่าเขาเนี่ยก็คงเลือกที่จะ front load ในแง่ของตัวการตั้งสำรองเพื่อ build ตัว coverage ratio ขึ้นไปนะครับเป็นให้ถึง 85% ที่เป็น target ของเขานะครับก็คิดว่าสำรองในไตรมาส 1เนี่ยน่าจะตั้งเพิ่มขึ้นทั้งในเชิง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับเราคิดว่า outlook ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะเห็นอะไรที่ดีกว่าครึ่งปีแรกนะครับก็หลักๆก็มาจาก loan growth แหละครับเพราะว่าบริษัทเนี่ยก็ตั้งเป้าการปล่อยสินเชื่อใหม่ที่เยอะกว่าครึ่งปีแรกนะครับประมาณ 2,250 ต่อเดือนเทียบกับช่วงครึ่งปีแรกที่ประมาณ 2,150 แล้วก็ในแง่ของ credit cost เนี่ยก็อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าเขาจะ front load ตัวการตั้งสำรองในช่วงครึ่งแรกเพราะฉะนั้นครึ่งหลังเนี่ยจะเห็นตรงเนี้ยที่ลดลงมานะครับแล้วก็เราคิดว่า asset quality เนี่ยน่าจะดูดีขึ้นนะครับเรามอง NPL ลงมาเป็น 3.5 ในสิ้นปีนี้จากประมาณ 3.8 ในสิ้นปีที่ผ่านมานะครับก็โดยโฟกัสของเขาแหละที่มาโฟกัสรถใหม่มากขึ้นรถหรูมากขึ้นแล้วก็การยึดรถที่ค่อนข้าง aggressive เพื่อคุมคุณภาพสินทรัพย์นะครับก็สำหรับธานีก็ยัง maintain ตัว outperform rating เหมือนเดิมนะครับ target price ให้ไว้เท่าเดิมที่5บาทก็ยังชอบเขาอยู่ในมุมมองของการฟื้นตัวของกำไรในปีนี้เป็นต้นไปแล้วก็ในแง่ของ valuation ที่ ก็ยังดูถูกกว่ากลุ่มทั้งในเชิง PE แล้วก็ P book ครับผม ประมาณนี้ครับ
น็อตครับถ้าดูทรงแบบนี้เนี่ยโอเคถึงแม้มันจะไม่ได้ลิงก์กันโดยตรงมากนักนะครับน็อตดูเท่าที่พี่ฟังดูเนี่ยน็อตดูชอบธานีมากกว่าไหม
ใช่ครับณตอนนี้นะนัทชอบธานีมากกว่าเพราะว่าถ้าดูลิงก์กับตัวเลขที่ทางการรายงานนะครับก็คือว่า
เออเออ อืม
ในแง่ของยอดรถบรรทุกอะรถบรรทุกใหม่ก็ดูมี stat ที่ค่อนข้างดี นะครับก็ลิงก์มาจากพอรถบรรทุกใหม่ดีเนี่ยก็จะลิงก์มาที่โอเปอเรเตอร์ที่ทำรถบรรทุกมือหนึ่ง
อืม
ซึ่งก็ในที่นี้ในตลาดที่เราเห็นกันเนี่ยก็คือ MICRO กับก็คือ ASK กับธานี2 ตัวนะครับ
อืม ใช่แล้วก็จริงๆเราดูจาก valuation นะครับyield นะครับ PE band นะครับจริงๆตัว ราชธานีลีสซิ่งก็คือต้องเรียกได้ว่าเป็นหุ้นที่ คือผมว่าตัวนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วไม่มีใครสงสัยในตัวมันนะว่ามันเป็นหุ้นที่ดีนะครับแต่เดี๋ยว valuation ก็แต่เดี๋ยวว่าคือหลายๆครั้งที่ชอบเล่นเนี่ยผมเห็นมากเลยเล่น4บาทกว่าขึ้นไป5-6บาทโดนอีกแล้วนะครับก็จริงๆคือ spread ไอ้หุ้นตัวนี้มันชอบเล่นอยู่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นไอ้อย่างเงี้ยคุณสามารถเล่นเก็งกำไรและเล่น gap ได้นะสำหรับตัวธานีนะแต่ว่าเราก็คิดนะว่า target price มันก็อาจจะไม่ได้แบบปลิวแล้วก็ลอยเหมือน ASK ตอนที่แบบเล่นเป็นเด้งนะเพราะมันคนละเรื่องกันนะเพราะว่า growth ของธานีมันสู้ ASK ไม่ได้นะแต่ว่า จริงๆผมว่ามองว่ามันก็เป็นอีกหนึ่ง quality growth เอ้ยเป็น quality stock ตัวหนึ่งนะที่มันน่าสนใจนะผมว่ามันเข้าธีมด้วยนะแต่เดี๋ยวผมขอพิจารณาเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันแต่ว่าวันนี้อาจจะมอนิเตอร์ตัวธานีไว้นะครับประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางน็อตมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ